นี่ นมมันไม่เห็นน่ะ โอ้ยนมพื้นแล้ว โอ้โอ้โอ้ ให้มันเห็นดิ อ่ะ นี่ อันนี้นะ กระทง
ไม่ต้องไม่
มัน อ่า ตามจริงต้องลอยวันที่ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าเราไม่สบายกันน่ะ หนู โอ้ น่ารักอ่ะ อืม หน้าป๊อก นม เราลองเอาเวอร์เอาไม้นั่นดิ เอาไม้นี่นี่ มันเป็นสีดำ เอาเร็ว อ่า นี่ เก้าอี้ เพิ่งเอามาวันนี้นะ ที่ไปทำดาด อืม แล้วก็มีอันนี้อีก โคม โคมอันนี้เพื่อ เหลือห่อเดียวขนม
เว้ยเว้ย
เออ ใกล้แล้ว มันยังไม่เห็นอ่ะ เออ มันนี่แหละ โอ้ยน่ารัก นุ่มไปควักเลยวะ อ่ะ กี่โมงแล้ววะ สี่ทุ่มสิบเก้านะ มาอยู่นะ อ๋อ นั่นไง โอ้โอ้โอ้ ยิบเล็กว่ะ
ไปเลยหนุ่มไป
เออเออ
จริงเหรอ
โถ น่าเอ็นดู เอาซอดเข้าไป คือมันไม่ตื่นเต้นแล้ววะ ขำนมเนี่ย เออโอ้โอ้ กว่าจะรู้สึกน้องนม เอ็นดู เออเออมันแอบแลไง โอ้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  อ่ะ ความน่ารักของนมก็เท่านี้นะวันนี้ อืม ไปแล้ว